พี่ประภากรเจริญสวัสดิ์หรือพี่เอกทำงานอยู่ในบริษัท Echo Combination งานประจำของพี่เอกเป็นนักแปลเกม Outsource Outsource คืออะไร Outsource คือผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่บริษัทต้องการ แล้วมาว่าจ้างในระยะเวลาสั้นๆ อย่างที่พี่เอกทำอยู่นั่นก็คือการแปลเกมซับไทยนั่นเองครับผม ผลงานการแปลเกมของพี่เอกนั้นมีเกมอะไรบ้าง Concrete Genie ผลงานเกมของ Sony ใน PlayStation โฟร์ The Last of Us Part ทู ของ Sony PlayStation โฟร์ เช่นเดียวกัน ผลงานล่าสุดก็คือเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด ได้ร่วมทำงานกับ ซี ดี Projekt Red และตอนนี้ก็มีจับเกมระดับ Triple A ของ Sony เช่นเดียวกัน ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อเกมได้ โปรดติดตามกันนะครับผม แปลในตัวเกมแล้วก็มาแปลใน Night City Wire ใน Episode ทู ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ Refill Becoming Samurai แปลคนเดียวทั้งหมดในช่วงนั้นนะครับผม ทำไมถึงพี่เอกถึงแปลช่วงนั้นคนเดียว เพราะคนอื่นนั้นไม่มีความรู้ทางด้านดนตรีมากนัก งานเลยตกไปอยู่ที่พี่เอก เพราะพี่เอกนั้นมีความรู้ทางด้านดนตรี รู้ศัพท์ทางด้านดนตรีค่อนข้างเยอะ เลยได้แปลช่วงนั้นทั้งหมด ความรู้สึกของพี่เอก ประสบการณ์โดยตรงที่ได้ร่วมงานกับ ซี ดี Projekt Red บอกเลยว่า เหนื่อย อืม เอ้ย เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างเร่งมาก ไม่ได้ค่อนข้างละแบบเร่งแบบสุดๆเลย ตั้งแต่เริ่มจับงานของ Cyberpunk มา ต้องทำงานเป็นสองเท่าของทุกวัน ช่วงหลังๆก็สบายหน่อย เพราะว่าเริ่มชินกับการสั่งงานของเขาแล้ว ช่วงแรกเนี่ยแปลคำศัพท์เนี่ยลำบากมาก คำแสลงแบบ อืมเยอะสุดๆ เยอะแบบเชี่ยๆแหละ คำแสลงอ่ะ เป็นคำแสลงของยุค เก้าสิบ ที่มาพูดในยุคอนาคตอ่ะ คำแสลงเนี่ยคืออะไร <laughs> คำแสลงคืออะไร คือถ้อยคำหรือสำนวนที่ใช้เข้าใจกันเฉพาะกลุ่มนะผม เช่นโบบะแฟมิลี่หรือเอ่อ เต่างอย ครับผม งานแปลไทยของเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด เนี่ย บอกเลยว่าเขาไม่เคยให้ cutscene หรือ screenshot ของเกมเลย ซี ดี Projekt Red เนี่ย ค่อนข้างที่จะหวงข้อมูลหรือความลับมากๆเลย พี่เอกที่ได้ทำงานกับบริษัท Sony เนี่ย เช่น The Last of Us อ่ะ เขาได้ดู cutscene ทั้งหมดเลยนะครับผม ทุกซีนเลยเขาได้ดูหมด ยกเว้น Cyberpunk เนี่ยที่ไม่ได้ดูเลย การแปลครั้งนี้เป็นการแปลที่ท้าทายที่สุดในชีวิตที่พี่เอกเขาได้กล่าวเอาไว้เลยนะครับผม ทั้งเรื่องของการจำกัดของเวลาทั้งคำศัพท์ที่ซับซ้อนกว่าเกมอื่นๆ ที่เขาเคยแปลมา เรื่องการแปลไทยว่าจะอ่านยากไหมจะอ่านออกไหมจะอ่านเข้าใจไหมรับรองเลยว่าฝีมือของทีมงานเนี้ยมั่นใจได้เลยครับว่าแปลดีแน่นอนแต่เรื่องฟอนต์ทีมงานของพี่เอกนั้นเขาไม่ได้เป็นคนเลือกฟอนต์นะครับผมแต่เป็นทีมงานของคนภายในอีกทีหนึ่งที่เขาต้องกำหนดหรือทำตัวอักษรขึ้นมาเองตัวอักษรฟอนต์ไทยในเกมการทำค่อนข้างยากเลยทีเดียวเพราะในเรื่องของสระวรรณยุกต์แต่ผมก็หวังว่าเขาจะปรับเปลี่ยนให้ดีมากขึ้นดูจากรูปแล้วก็โอเคเลย
โอเค จริงดิ
ครับผม
ได้เล่นไอไออะไรนะไอ Witcher จบยังอ่ะ
อ๋อจบแล้วครับผมจบแล้วในที่สุดก็เล่นจบก่อนที่เกม Cyberpunk จะออกเย่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ซี ดี Projekt Red เนี่ยใส่ใจในเรื่องรายละเอียดมากๆใส่ใจถึงชื่อถึงนามสกุลชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเลยทีเดียวนะฮะและในเรื่องอันนี้ บอกไม่ได้ฮะยังเปิดเผยไม่ได้พี่เอกบอกมาเรื่องความใส่ใจในเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด เนี่ยบอกเลยว่าเต็มร้อย สิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดก็อาจจะมีสิ่งที่พี่เอกได้กล่าวมาไว้สักส่วนใหญ่นะฮะถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากรู้จักพี่เอกมากขึ้นก็ไปที่ช่อง Hard Rocker เอ้ย ไม่ใช่สามารถติดตามได้ที่ Twitch ของพี่เอกได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมหรือเม้นที่ปักหมุดเอาไว้ด้านล่างนี้เลยข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ